ข้อดีและข้อเสียของการตัดผมสั้นจะเคยไว้ผมสั้นนะ ชีวิตนี้จะไว้ยาวแล้วคิดว่าตัวเองสวยมาตลอด มาพูดถึงข้อดีของการตัดผมสั้นกันก่อน 1. ดูแลง่าย เป่าแห้งไว แล้วก็เซ็ตได้เร็ว และมันรู้สึกว่า <laughs> อยากจะแต่งตัวให้มันดูเด็กอะใส่เสื้อยืดอยากใส่เกงยีนอยากหาต่างหูเก๋ๆอยากใส่แบบอยากหา accessory อยากจะแต่งตัวได้มากขึ้น ข้อที่2อะมันทำให้เราอะขยันสระผมจ้า เพราะว่าเวลาเซ็ตใหม่ๆอะมันจะสวยมากเลยเธอไม่ค่อยเสีย เพราะว่าถ้าเสียเราก็จะตัดปลายทิ้ง มันก็จะแบบผมดูแบบสุขภาพดีนะคะ ส่วนข้อเสียอย่างตัวเองเป็นคนผมหยักโศกผมหยิกผมฟูใช่ปะแกมันต้องเซ็ตแบบเซ็ตทุกวันมันถึงสวยอะไม่เซ็ตนะก็ฟูก็บินเออมันต้องแบบสระผมทุกวันเซ็ตผมเนี้ยบๆแบบนี้ทุกวันผมทรงอื่นๆอย่างเช่นจะมัดจะเกล้าผมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยากเออมันไปไม่ได้มันไปไม่ถึง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยาวยาวเลยจุดสวย อันนี้ก็เพิ่งไปตัดมาอีกแล้ว ถ้ามันยาวเลยจุดสวยก็คือเดี๋ยวถ้ามันยาวกว่านี้อีกนิดนึงอะมันก็ต้องไปเล็ม คือมันต้องคอยเล็มตัดแต่งทรงผมให้มันแบบเป๊ะๆเป็น เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังตัดสินใจว่าจะตัดผมดีหรือไม่ตัดผมดีก็ลองเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะคะไหนใครเป็นทีมผมสั้นมาอวดรูปกันหน่อยค่ะ